สวัสดี เอฟ ซี สายบุญทุกท่าน ที่เข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้ว ที่ พาขึ้นไปรับชม พระบรมสารีริกธาตุด้านบนภูเขา สำหรับคลิปนี้ ก็จะพามาชมสถานที่ ด้านล่างณบริเวณ พุทธอุทยานถ้ำจักรพรรดิ และที่ตรงนี้คือมณฑป ของพุทธอุทยานถ้ำจักรพรรดิ อยู่ที่อำเภอลองจังหวัดแพร่ ซึ่งสถานที่ แห่งนี้ เป็นสถานที่ประพฤติปฏิบัติธรรม สำหรับ เอฟ ซี สายบุญท่านไหน ที่สนใจ หาความสงบ หลีก จากความวุ่นวาย ก็ขอแนะนำอีกสถานที่หนึ่งณที่นี้ก็คือ พุทธอุทยานถ้ำจักรพรรดิ อำเภอลองจังหวัดแพร่ ซึ่งมีหลวงปู่ทวี ทิตปุญโญ เป็นเจ้าอาวาส เป็นเจ้าสำนัก ดูแลณสถานที่ แห่งนี้ ท่านไหน ที่ จะมาประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อ บวชชี และบวชพราหมณ์ ก็สามารถ มา ประพฤติปฏิบัติ และ รับฟังธรรมะดีๆจากหลวงปู่ทวี ทิตปุญโญ และ ครูบาอาจารย์ หลายๆท่าน ที่จะให้คำแนะนำในการประพฤติปฏิบัติ และคำสอนดีๆ เพื่อเป็น คติธรรมสอนใจ นำไปใช้ในชีวิต ประจำวัน ของ ท่านเอง ที่ตรงนี้ ใช้เป็นสถานที่ ประพฤติปฏิบัติธรรมและ ใช้จัดงานปริวาสกรรมของ พระภิกษุ ซึ่งปีนี้ ก็ตรงกับวันเกิดครบหกรอบ ของหลวงปู่ทวีทิตปุญโญ เป็นปีที่ เป็นมงคล อันยิ่ง ที่ได้มา ถ่ายทำ คลิป ดีๆและสถานที่ดีๆเป็นสถานที่ ที่สัปปายะเป็นป่าใหญ่ มีภูเขาล้อมรอบ เหมาะต่อการประพฤติปฏิบัติธรรม เงียบ สงบ เอฟ ซี สายบุญท่านใดสนใจที่จะมา เพื่อ หลีกเล้นความวุ่นวาย หาความสุขความสงบใส่ตัว ก็สามารถ มาณสถานที่แห่งนี้ได้ สำหรับคลิปนี้ก็จะพารับชมมณฑป และ อีก หลายจุด ที่เป็นสถานที่ กราบไหว้และบูชา หลังจาก คลิปนี้แล้ว ก็จะให้ เอฟ ซี รอติดตามคลิปต่อไป ซึ่งจะเข้าไปภายในป่า เพื่อดูสถานที่จัดงานปริวาสกรรม และคอนเทนต์ช่วงนี้ ก็จะเป็นคอนเทนต์ เกี่ยวกับ พุทธอุทยานถ้ำจักรพรรดิ หวังว่า เอฟ ซี สายบุญทุกท่าน จะได้รับชมสถานที่ ที่ไม่เคยได้ เห็น และไม่เคยได้รู้จัก ก็จะได้นำมาเสนอ ให้ท่านได้รับชมกัน เมื่อรับชมแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ไปสะปะเด้อ ด้วยนะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี สายบุญทุกท่านได้รับชม บรรยากาศ สถานที่พุทธอุทยานถ้ำจักรพรรดิ แบบยาวๆและ รอรับชมคลิปต่อไปของทางพุทธอุทยานได้ เร็วๆนี้สำหรับคลิปนี้ ขอให้สายบุญ ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ สมดังปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจน และขอให้ปราศจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวง และโรคภัยทั้งหลายจงอย่าได้มากำกาย เอฟ ซี สายบุญทุกท่านทุกคน ขอ ฝากสถานที่และบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้รอรับชมคลิปต่อไปได้เร็วๆนี้ สวัสดีครับ